อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเฮ็ดหยังแนวนั้น เฮ็ดหยังแนวนั้น สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาโรงเรียนนะคะ วันนี้เปิดเทอมวันแรกสำหรับน้องจูค่ะ มาโรงเรียนค่ะ โรงเรียนป่าไผ่นะคะ เที่ยวป่าค่ะวันนี้ โรงเรียนป่าไผ่ค่ะแม่แม่ วันนี้คุณแม่ธันวามาด้วย วันนี้มาส่งลูกสาวเข้าเรียน สนุกใหญ่เลยค่ะ คุณแม่สดานันท์ <laughs> สนุกใหญ่เลยค่ะ ดูค่ะ โรงเรียนของน้องจูสวัสดีแม่ดาค่ะ สวัสดีคุณแม่ทวี คุณแม่กิตติพัฒน์ค่ะ วันนี้มาโรงเรียนแต่เช้าค่ะ เช้านะคะ <laughs> วันนี้วันจันทร์เปิดเทอมวันแรกของน้องจูนะคะ อนุบาลเด็กโขงโรงเรียนป่าไผ่ค่ะ Morning ค่ะ โรงเรียนป่าไผ่เด้อแม่แม่วันนี้ อยู่ในป่าไผ่วันนี้ เที่ยวป่าวันนี้ สวัสดีหนูจูกับแม่ธันวาสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ สนุกใหญ่เลยค่ะแม่ดาดูลูกสาว ได้ออกจากบ้านวันนี้มาโรงเรียนนะคะ คึกคักสไลด์ดินตรงนี้แบบว่า จะลาบเป็นพื้นราบไปหมดแล้ว อ้าวอ้าว วันนี้คุณแม่ก็มาด้วย มาส่งลูกสาวเรียนในป่าเรียนรู้ ไหนไหน ไหน อุ้ยแบบนั้นเหรอลูก อะไรอ่ะ ดินเต็มตาแม่แม่ดู <laughs> ดินเต็มหัวเต็มลูกตา จะโดดเรียนไหมแม่ FC ถามฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูลูกสาวแม่แม่ วันนี้เข้าป่า โอ้ย คุณแม่ธันวาก็พอคุณแม่ธันวา โรงเรียนป่าไผ่นะคะ อนุบาล 5 เดือนลูกค่ะ เปิดเทอมแล้วเด้อ ต่อจากนี้ไปก็จะเริ่มเข้าป่าบ่อยๆ ค่ะ หัดเรียนรู้ หัดเริ่ม เล็มต้นไม้ใบหญ้าในป่ากิน คุณแม่ธันวาก็จะสอน นี่สะบัดดินโบกตัวจะได้ป้องกันแมลง ป้องกันแมลงกัดต่อย ลูกสาวมานอนค่ะ สวัสดีแม่ฟ้า เข้าโรงเรียนแล้วนะคะในป่า โรงเรียนป่าไผ่นะคะ วันนี้ต้นไผ่เยอะมาก ดูลูกสาวมาเล่น หรือว่ามาเรียนนี่ฮะ มาเล่นหรือว่ามาเรียนคะ โรงเรียนเจ๊ธันวา ดูค่ะ โรงเรียนนี้กินอย่างเดียวนะคะ มากิน โอ้ยดูค่ะ ความสุขของเขาค่ะแม่ๆค่ะได้อยู่ในป่า หลังจากนี้โรงเรียนก็เริ่มเปิดแล้ว จะได้มาเที่ยวป่าทุกวันแล้วทีนี้ อาจู ดู คึกคัก คุณแม่ก็กินอย่างเดียวค่ะ ดู โอ้ย มาส่งลูกมาเรียนหรือคุณแม่พามากินนี่ฮะ วันนี้สอนอะไรน้องจูไปบ้าง สอนดึงต้นไผ่ค่ะ รูดต้นไผ่กินทำยังไง <laughs> สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องเล็ก ไม่ง้อพ่อจ๋าแล้ว ค่ะ วันนี้มากับคุณแม่เลย เฝ้าลูกสาวอยู่ในป่า ดู ลูกสาวมานอนนะคะ มานอนเนี่ย มาเรียนหรือว่ามานอนเนี่ยฮะ ดู อุ้ยอุ้ยคุณแม่ธันวาบอกว่าลุกเลย ลุกเลย ให้มาเรียนเด้อ ไม่ได้ให้มานอนเด้อจู ดู มาเฝ้าลูกสาวอยู่ในป่าค่ะแม่แม่ ลูกสาวสนุกใหญ่เลย เปิดเรียนวันแรก สนุกใหญ่เลยค่ะ โอ้ย เรียนให้สนุกเด้อน้องจูดูค่ะ สนุกไม่สนุกก็ดูเอาแม่แม่ ดินก็เย็นนอนกลิ้งนอนเกลือก็ได้ ดู ตดแตกด้วยอะ คุณแม่ธันวาก็มีความสุขไปด้วย วันนี้อยู่ในธรรมชาติเลยวันนี้ ดูค่ะ ไม่ดาดู นักปีนเขาทีมชาตินะคะ เด็กคนนี้ดู หนูกินอะไรลูก โอ้ย กินใบไผ่ค่ะ สไลด์ลงมา โอ้ มานั่ง ดู สาวน้อยมานอน <laughs> มานอนหรือมาเรียนนี่ฮะ คุณแม่ดึงใบไผ่ให้กิน ดู ความสุขค่ะ ได้อยู่ในธรรมชาติด้วย โอ้ย โอ้ย งัดลงมาให้เลย โอ้ย นี่คุณแม่ คุณแม่งัดลงมาให้ลูกสาวเลยนะคะ กลัวลูกสาวไม่ได้กิน อ่ะ เหยียบ โอ้ย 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 โอ้ยดูค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ ความน่ารักความสดใสของ สองแม่ลูก แสนรู้แรงเยอะค่ะ ดึงลงมาให้ลูกสาว น้องจูหัดรูดแล้วยัง คุณแม่สอนรูดใบไผ่ยังไง โอ้ แม่ธันวาเล่นดึงไม้ไผ่ลงมาแบบมดขุ มดร่วงเต็มหัวแม่ควานแล้ว ตายละจูเอ้ย มดเฮียใส่หัวธันวาเอ้ย <laughs> งัดต้นไผ่ลงมาทีมดร่วงเต็มหัวแม่ กัดแม่แล้วเด้อบัดนี้ ชอบแบบนี้สวัสดีค่ะ ดูค่ะ สวัสดีคุณแม่ลมใต้ปีค่ะ ดูลูกสาวมานอนไม่ได้มาเรียน เปิดเทอมแล้วนะคะ คุณแม่คะวันนี้วันจันทร์มาโรงเรียนสายหน่อย วันแรกก็สายเลยไม่ดา ดู วันแรกก็สายเลยดู มดเต็มหัวข่อย มดเต็มหัวแม่ละจูเอ้ย มาอะไรเนี่ย นักเรียน อนุบาล 5 เดือน โรงเรียนป่าไผ่เชียงใหม่นะคะ ป่าไผ่เยอะมากแม่ๆเพราะว่าเข้าหน้าฝนต้นไผ่แบบ แตกใบเขียวชอุ่มไปหมดเลย แม่ควานทานข้าวหรือยังคะเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ก่อนจะมาส่งลูกสาวเข้าโรงเรียนก็ต้อง ทานก่อนไม่งั้นจะได้กินต้นไผ่ด้วยกันละสายแล้ววันนี้มาโรงเรียนสายด้วย พาลูกสาวซน อุ้ยดูค่ะ จู อาจูเอ้ย วันนี้ทำอะไรทานวันนี้ไม่ควัน ไม่รู้จักส้มผักไหมส้มผักถ้าไทยอีสานจะเรียกว่าส้มผักเสี้ยน ส้มผักแล้วก็ ป่น ปลาทู เรียบร้อยแล้วค่ะส้มผักเสี้ยน รู้จักไหมถ้าทางอีสานเรียกว่าส้มผักเสี้ยน เรียนรู้เป็นว้าย ต้องให้แม่ควานมาเฝ้า ลูกสาวดื้อ เรียนรู้หัด หากินเองเป็นไหมแม่ธันวาสอนดึงต้นไม้ใบไผ่กินของชอบเลยไหมคะ อร่อยค่ะคุณแม่ส้มผัก เขาเรียกส้มผักเสี้ยนเนาะทางอีสาน อร่อยมากแกงใส่ปลาดุกนี่เหมาะเลยแม่ แม่ควานพริกใส่พริกป่น ผงนัวเล็กน้อยก็เรียบร้อย เสร็จไปคาบหนึ่งแล้ว ยินดีค่ะ คุณแม่ดาหมดโควิดเร็วๆเด้อ มาทานข้าวด้วยกันเชียงใหม่ ส้มผักอร่อยมากแม่แม่ แม่ขวัญเรียบร้อยแล้วเด้อตอนเช้า ก่อนจะมาส่งลูกสาวเข้าโรงเรียน นิ่งฟังอะไรฮะ ตอนนี้นิ่งฟังอะไร ฮะ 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 โอ้ย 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 ตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้แม่แม่นิ่งฟังก่อน ดู ระวังลื่นเด้อหนูจู กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วค่ะแม่แม่ ดู ดู ไป เซ็ต ธรรมชาติจะเยียวยาทุกอย่าง ไม่เครียดด้วยได้ออกมาข้างนอกบ้านบ้าง สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้ง100ท่านที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ Morning สายๆค่ะ วันนี้มาส่งลูกสาว มาเรียนตั้งแต่เช้า ไม่เช้าแล้วเนาะสายแล้ว <laughs> ดูค่ะ ตรงนี้ตอนนี้อยู่ ป่าไผ่นะคะ จู จูเอ้ย ไหนล่ะ มีหน่อไม้ไหม รู้สึกว่าหน่อยังไม่ค่อยออกเลยแม่แม่ จู ไอจูเอ้ย มาหาเห็ดค่ะแม่ ลูกสาวนี่ ไม่ได้มาหาอะไรทั้งนั้นสรุปมานอน ดูดู ดินเต็มตาไปหมดแล้วนี่ฮะ อะ นักเรียนง่วงหรือเปล่า นักเรียนง่วงเหรอ ดูดินเต็มตาแล้วแม่แม่คลุกคลีตั้งแต่เมื่อกี้ นักเรียนง่วงแล้วเหรอคะ เด็กอนุบาลง่วงแล้วค่ะดูค่ะ จะนอนไหน นอนตรงไหนนี่ฮะ นอนตรงไหนนี่ฮะ ลูกสาวน่ารัก ขอบคุณค่ะ ลูกสาวแม่แม่ เปิดเทอมแล้ววันนี้วันจันทร์เปิดเทอมแล้วค่ะ ต่อไปนี้จะได้พาออกมาเที่ยวป่าบ่อยๆ ดูค่ะ ตาแป๋วเลยแม่ดา ขี้ดินเต็มตาเลย โปะดิน ดินแดงด้วยนะ นอนกลิ้งตั้งแต่เมื่อกี้แม่ๆแบบว่าดินเย็น คุณแม่สุธาสินีอยู่บ้านแม่สป๊อกค่ะ คุณแม่ขาอำเภอแม่วางนะคะ บ้านแม่สป๊อกอำเภอแม่วางตำบลแม่วิน เชียงใหม่เจ้า น้องจูเป็นสาวเหนือนะเจ้า อะไรฮะ สงสัยลูกสาวง่วง นักเรียนง่วงแล้วเหรอ ฮะ จะหม่ำมัมนมแล้ว วันหลังต้องหาขวดนมมาให้แล้ว มาคนเดียวได้ไหม มาเรียนคนเดียวได้ไหม แม่ธันวาไม่ต้องมาส่งฮะ หนูมาได้ไหม ไม่ได้ ต้องพกขวดนมด้วย ใช่ไหม ต้องห่อข้าวมากินด้วยใช่ไหม ต้องเอาขวดนมมาด้วยแม่แม่ ห่อข้าวห่อน้ำขวดนมมาพร้อมเด้อวันหลัง ได้ยินเสียงรถไถ นิ่งฟัง ตอนนี้ได้ยินเสียงรถไถแม่แม่นิ่งฟังก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยย่านบ่ละ กลัวบ่ลูก ของแซบเด้อแม่ควาน <laughs> ส้มผักเสียนใช่ไหม ส้มผักเสียนแม่นบ่แซบอีหลี จัดการตั้งแต่เช้าแล้ว อร่อยค่ะ ไม่นานเจอกันยินดีค่ะ อย่าบอกด้วยว่ามีอันอะไรนะแม่แม่ มีต่อมีรังผึ้งในอันป่าไผ่นี่แม่ธันวาตบทีนี่หัวโนหมดเลยเด้อนี่มีไหมนี่ฮะ อาจารย์อี ดูได้ยินเสียงรถไถนิ่งฟังใหญ่เลย กลัวเสียงรถไถ อ้าวอ้าวนักเรียนกลัวเสียงรถไถค่ะ ทางไปบ้านน้องจูสะดวกไหม ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณสัก50 โลค่ะแม่คะแต่ว่าถ้ามาบ้านน้องจูก็ ถนนดีอยู่ค่ะ ยังไม่ได้แบบ ขึ้นเขาลงห้วยเท่าไหร่ยังมาได้นะคะ ดู ลูกสาวถ้าจะ ง่วงแล้วหรือเปล่านี่ฮะ นักเลงในคอกเนี่ยคุณแม่บอกฮะจริงไหม ดูขาเป็นชั้นๆดู ยืนอีก ฮะยืนเก๊กอะไรอีกนี่ดูขา ขาหมู นักเลงในคอกออกบ้านสงบเสงี่ยมใช่ไหมแม่แม่ ออกนอกบ้านนี้ไม่ห่างเลย <laughs> เอาไปสารพีใช่ไหมอำเภอสารพี แม่ควานเคยไปอยู่ ส้มกะหล่ำก็อร่อยกินกับป่นปลาใช่แล้วคุณแม่ลมใต้ปีก ส้มกะหล่ำใส่ถั่วงอกใช่ไหม ส้มกะหล่ำปีใส่ถั่วงอกใส่ต้นหอม ทำส้มผักกินกับป่นปลาทูเหมาะกันมาก ของชอบเลยแม่แม่ ห้องเรียนกว้างมาก โรงเรียนป่าไผ่ ใช่ใส่ต้มใส่ถั่วงอกด้วยนิดนึงใช่ไหม อร่อยเลยของชอบแม่ควานเลย กินกับป่นปลาทูนี่แบบป่นปลาทูนึ่งนี่เหมาะกันมากแม่แม่ ดู โรงเรียนป่าไผ่เด็กหญิงจู มาโรงเรียนสายแถมมาแอบหลับด้วย เด็กหญิงจู เด็กหญิงจูมาโรงเรียนสายแล้วก็มาแอบหลับด้วยเมื่อกี้แม่แม่ เอาหิวข้าวเลย เราต้องไปหาซื้อแล้วไหมแม่ เอามาทำเองทำไว้เยอะๆเลยใส่กระปุกไว้ แม่วาง ตกมาโปรยๆแม่เมื่อวานที่แม่วางตกโปรยๆ พอแต่แฉะ ตกไม่แรงพอแต่ดินแฉะเฉยๆโอ้ยังว่าอยู่เปียกแฉะ ตกไม่แรงเมื่อวานโปรยๆก่อนจะไลฟ์สดประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามแม่ ใช่ทำเองจ้าอร่อย เราจะต้องไปตลาดไหมไปซื้อมาทำแล้ว กินกับน้ำพริกปลาทูนี่เหมาะกันมากแม่แม่ ตอนเช้าก็ส้มผักเสี้ยนส้มผักอันส้มผักเสี้ยนเพิ่นมาทางอีสาน ลูกสาวง่วงบอ มานี่เร็วไหนเขี่ยหาอะไร เขี่ยหาอะไรคะ เขี่ยหาอะไรคะ อุ้ย แม่ลูกสวยๆดูค่ะ คุณแม่ธันวา กินอย่างเดียวค่ะ ท้องกลางเลยกว่าจะกลับบ้าน ป่าไผ่สวยมากกำลังแตกยอด ตอนนี้อยู่ป่าไผ่นะคะโรงเรียนน้องของหนูจูค่ะ เสียงสองกับหนูนะแม่แม่ ต้องเสียงสองกับหนูนะดูดู จะสไลด์ลงอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยนักเรียนยังงงๆอยู่นักเรียนง่วงนอนหรือเปล่านะคะ เด็กอนุบาลง่วงนอนแล้วเด้อดูตา อนุบาลง่วงแล้ว ขวดนมมีไหน ขวดนมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ยง่วงนอนมาละ หมูจูน่ารักขอบคุณค่ะคุณแม่นิชาขอบคุณค่ะ ลูกสาวง่วงนอนแล้วค่ะคุณแม่คะ เรียนยังไม่ถึงหนึ่งคาบเลยยังไม่ได้หนึ่งคาบเลยง่วงนอนแล้ว ขวดนมอยู่ไหนนู่นเต้าแม่เลยสองเต้าวันนี้คุณแม่มาด้วย อะไรลูกอ่ะนอนเร็วนอนกิ้งตรงนี้เร็ว อ่ะนอนเร็วนอน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย จะหลับตรงนี้แล้วค่ะง่วงนอน ไหนพ่อจ๋ามาแล้ว พ่อจ๋าไปเสาะหาหน่อไม้ทางอื่น มาแล้วมาแล้ว มานี่แล้วเพิ่นง่วงนอน ป่าไผ่วิทยา <laughs> โรงเรียนป่าไผ่วิทยาเด้อวันนี้
ดูเฮ็ดหยัง
ได้ยินเสียงพ่อจ๋ามาแล้ว พ่อจ๋ามาแล้วลูกสาวง่วงนอนพ่อจ๋า
มีไปเฮ็ดอะไร
เรียนยังไม่ได้คาบหนึ่งง่วงนอนแล้ว
อนุบาล3 ขวบ
อนุบาล3 ขวบ เด็กอนุบาลอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาแล้วเพิ่นสิลงไปหาจะลงไปหาพ่อแล้ว
มา
เพิ่นง่วงนอน
ลงพี่
จะลงไปหาพ่อจ๋าแล้วแม่
มา มาเร็วมา
ระวังกิ้งตกดอยเด้อนักปีนเขาแม่ เรื่องปีนไว้ใจจู เรื่องปีนไว้ใจลูกสาวค่ะ กลิ้งเป็นลูกขนุนสนุกเขาเลย วันนี้พามาป่าค่ะคุณแม่สุปราณี มาโรงเรียนวันนี้มาโรงเรียนคุณแม่ โรงเรียนป่าไผ่ยังว่าอยู่โอ้ยสไลด์ลงไปแล้ว
มา
ลงไปแล้วอะพ่อจ๋ารับเด้อ โอ้ยโอ้ยอะสูตรคุณแม่ธันวาจะลงยังไง โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูค่ะ <laughs> ดูสไลด์ลงไปเรียบร้อยแล้วจะกลับบ้านแล้วค่ะดูผุงห้อยๆ ได้ยินเสียงพ่อจ๋าไปหมดเลย ไปแล้วไปแล้ว ได้ยินเสียงพ่อไปเลยทั้งแม่ทั้งลูก สไลด์ลงไปเลยค่ะนักปีนเขา ไปแล้วไปแล้ว ธรรมชาติค่ะแม่ธรรมชาติบางทีเขาก็ได้ผ่อนคลายคลายเครียดพามาออกจากบ้านบ้างถึงเวลา เล่นก็เล่นถึงเวลากลับบ้านเดี๋ยวเขาก็กลับเองดูไปแล้วจะไปบ้านแล้วค่ะลงไปแล้ว ทิ้งไม่ควรเลย
ว้าเลย
หมดความสำคัญเลย
ไปได้เกินนี่
ลูกเสือสำรองน่ารักใช่ไหมดูค่ะ
เยอะยังไม่
สไลด์ลงไปชำนาญแล้วค่ะแม่นักปีนเขาสองแม่ลูก ดูพ่อจ๋ามากลับบ้านแล้ว แม่ควานจะลงตอนขึ้นมาได้เวลาลงจะลงยังไงฮะ กลับบ้านแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
นักเรียนอันเด็กอนุบาลนี้อยากกลับบ้านแล้วแม่
โอ้อนุบาล3 ขวบจะกลับบ้านแล้ว
อนุบาล3 ขวบอยากกลับบ้านแล้วดู <laughs> ตากล้องหลายตลบแล้วแม่ ทั้งมด ทั้งอะไรไม่รู้แม่ธันวาอันอะไรนะหักกอไผ่ลงมาแบบว่า มดร่วงเต็มหัว ถ้ากล้องสั่นๆแสดงว่า อัน เขี่ยมดออกจากหัวอยู่ ไปแล้วไปแล้วค่ะ แม่ควานลงไม่ทันเลยยังนึกอยู่ว่าจะลงยังไงนี่ ไปแล้ว ถึงเวลาก็กลับบ้านดูค่ะ ลูกสาวขยันไหมคะแม่แม่ตอนนี้ร้องกลับบ้านแล้ว นู่นนู่นไปแล้ว เลิกเรียนแล้วกลับบ้านได้ <laughs> โอ้ยนู่น ไม่เห็นแม้แต่เงาพ่อจ๋ามาไปแล้ว ถึงเวลาก็กลับบ้านแม่แม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนเลย จะรู้เวลา แล้วแม่ควานลงยังไงล่ะ คือแบบ เห่าตากล่องบ่สำคัญเลยอะ สองแม่ลูกเขาชำนาญมากแม่แม่ ปีนแค่นี้สบายมากกลิ้งลงไปเลย <laughs> โอ้ย เรียนครึ่งวัน วันแรกเอาครึ่งวันไปก่อน นักเรียนอยากกลับบ้าน งอแงแล้วค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ขวัญคนสวยเขาว่า เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนใหม่ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน วันแรกก็จะแบบ อยากกลับบ้านเร็วหน่อย ธรรมชาติค่ะ ตอนนี้คุณแม่พาเข้าบ้านแล้ว วันนี้ก็ขอลาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้มารอชมกันว่าจะไป ทางไหน วันนี้โรงเรียนป่าไผ่แล้ว แต่วันไหน พรุ่งนี้จะเป็นป่าอะไร ป่าเห็ดหรือเปล่า เข้าบ้านแล้ว ถึงเวลาก็เข้าบ้านค่ะ น่ารัก ไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรเลย พาลูกเข้าบ้านเองเรียบร้อย พ่อแม่แม่ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวช้างน้องจูเนียร์ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ บ๊ายบายค่ะ พรุ่งนี้ป่าข้าวโพดจัดไป พรุ่งนี้ป่าข้าวโพดเด้อ